เดียว นี่ค่ะเรามาดูร้านโจ๊กกันนะคะ อันนี้คือตับ เครื่องในหัวใจนะคะ ไก่ หมู แล้วก็ไข่ต้ม นี่ ผัก มีมาม่าด้วยนะคะ ร้านโจ๊กค่ะ มีพิเศษสั่งพิเศษได้เลยนะคะ แล้วก็นั่งทานข้างในร้านก็ได้นะ มีมาม่ามีไวไว มีหมูสับมีไก่ มีเครื่องในนะคะ ต้มที 2-3 หม้อไม่พอ ค่ะเรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะเราก็มา ปรุงกันที่บ้านนะคะ นี่ค่ะมีตับ มีหัวใจแล้วก็มีหมูสับเป็นก้อนนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เขาก็จะมีผักเป็นชุดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไข่ด้วย ไข่แล้วแต่ชอบเลยนะคะสุกไม่สุกอันนี้ไม่สุกนะคะ ไข่เป็นลาวาเลยนะคะนี่เห็นไหมคะน่ากินไหมคะทุกๆคน แล้วแต่ปรุงตามใจชอบเลยนะคะแล้วแต่จะชอบเผ็ดเปรี้ยวหรือชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้เลยค่ะเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ มาให้ดูหน้าตาโจ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ